ครับ
วันนี้เราอยู่กับชิตันคนเดิม
อ่ะวันนี้ผมจะมาสอนเล่นหมากฮอสนะครับ
อืมไม่เดี๋ยวผมเสริมผมสอนดิเดี๋ยวคุณพูดเสริม หมากฮอสเหมือนหมากรุก แต่ต่างกันที่ว่าไม่มีแบ่งฝ่าย ไม่มีตัวเดิน เพราะมันเหมือนกันหมดเลย
ใช่
ตารางจะต้องวางเป็นสีเดียวกันเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดวางเป็นคนละสีมันก็จะเป็นแบบนี้ คุณสาธิตให้ดู
มันก็จะไม่สามารถกินกันได้นะครับ เห็นไหม
ใช่
เห็นไหมอยู่อยู่อย่างนี้ก็กินกันไม่ได้
เออ ใช่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวต่อไปเราจะมาสอนวิธีการเดินของตัวหมากฮอสนะครับ เพราะแต่ละตัวเหมือนกันหมด ต่างกันแค่สีของศัตรู อย่างแรกนะครับ วิธีการเดิน เดินได้แค่เฉียงเท่านั้น เดินแบบนี้ไม่ได้ เดินแบบนี้ไม่ได้
ได้แค่บล็อกเดียวนะครับ
เดินได้แค่เฉียงซ้ายเฉียงขวาให้เลือกเอา
ได้แค่บล็อกเดียว
ได้แค่บล็อกเดียว แต่ห้ามถอยหลังด้วย เรียกง่าย ๆว่า เดินได้แค่เฉียงซ้ายหรือเฉียงขวา
วิธีการถอยหลัง เอิ่มคืออีก
วิธีการถอย
ฝั่งคุณ คุณจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็จะเป็น king หรือ master หมากก็ได้ แล้วก็เดินกินได้แบบยาวแค่ไหนก็ได้
มาเดี๋ยวผม เดี๋ยวต่อไปผมจะสอนวิธีการกินเลยนะครับ ถ้าคุณอยู่แบบนี้ คุณมาอยู่แบบนี้ คุณจะกลายเป็น master หมากภาษาศัพท์ผม หมากตัวไหนที่อยู่แถวที่คุณอยู่ มันจะโดนกินหมดเลยยกเว้นพวกตัวเอง เช่น อยู่หนึ่งตัวก็โดนกินหนึ่งตัว อยู่สองตัวก็โดนกินสองตัว
อ่า
แล้ววิธีเล่นยังไงให้แจ็คพอตดูนะครับ
จะสอนวิธีการแจ็คพอตแบบไม่ไม่ได้เป็น master หมากหรือ king นะครับ เดี๋ยวผมจะไอจัดให้ กินแบบแจ็คพอตเลยนะครับ นี่ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้เป็น master master หมากนะครับ นี่ก็เดินตรงนี้กิน ตรงนี้เราก็กิน แล้วตรงนี้เราก็สามารถกินได้อีก แล้วเราก็จะเป็น
แต่ผมขอเสริมนิดนึงนะ
แล้ว แล้วมันก็จะเป็น master หมากได้นะครับ แล้วเราก็กินตัวนี้ได้อีก
อ๋อแต่ผมขอเสริมความรู้อีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดหมากมันเลื่อนมาแบบนี้ เราไม่สามารถกินได้นะครับ เพราะว่าเราเดินหน้าได้อย่างเดียว เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนสถานการณ์จริงเลยนะครับ